สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่ง วิธีการเจียวแคบหมูของทางร้าน ร้านลาบแม่บางอ่อน หลังตลาดสดห้วยขวางนะครับพี่น้องมาเบิ่งกันเลย มาพี่น้อง กลับมาจากขายของ มาเตรียมของคือเก่าครับผม นี่ ของที่จะเตรียม แคบหมูครับเจียวเอง แคบหมูร้านลาบแม่บางอ่อนเจียวเองนะครับผม บ่ได้ซื้อเขาเจ้ามาเด้อ ทำเองทุกขั้นตอน พอมันฟูจังหน่อยแล้วก็เราก็เอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นให้มัน เอาขึ้นให้มันเลย สลัด สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ตากอากาศไว้สักประมาณสักสิบ สิบห้านาทีให้มันกรอบ แล้วเราก็เอาปิดเข้าในถังเลยครับ ห้ามให้อากาศเข้าบัดนี้คันอากาศเข้าปุ๊บแข็งครับผมกินบ่ได้เลยพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยครับผม นี่ วิธีการเจียวแคบหมูนะครับใช้ไฟอ่อนนะครับนี่นี่ ไฟอ่อนเลยครับต้องใจเย็นนี่ดีครับ คันใส่ไฟแห้งนี่ ไหม้ครับพี่น้อง เห็นบ่เวลามันฟูออกมา รีดน้ำมันออกเบิดนะมันจังสิฟูขึ้นมาครับ นี่แหละครับแต่ละมื้อแต่ละเว็น ขายของกลับมาก็ต้องมาเตรียมของไว้ท่าลูกค้าขายต่อมื้อแลง ชีวิตพ่อค้า ชีวิตพ่อค้า ไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆ ใจร้อนบ่ได้เด้พี่น้อง เริ่มสิ ฟูขึ้นมาแล้วครับ เหลืองได้ที่เราจั่งเอาขึ้น กรอบงามขนาดเลยเด้นี่แบบนี้ คันตากได้แดดแฮ่ง กรอบดีครับพี่น้อง ฟูขึ้นดีครับ เอาละครับเริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง โอ้ยตากล้องก็บ่มีมื้อนี้ ซิด ซิดซิดแล้วก็ซิดจังนี้แหละครับจนว่าน้ำมันมันออกเบิด กรอบแท้ ลงไปเลย เห็นบ่พี่น้อง ไฟอ่อนๆ คล้องขึ้นมาเลยนี่ โอเล่บัดนี้ให้มันฟู ให้มันโดนน้ำมันให้ทั่วถึงครับผม คือเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้อง นี่ก็เจียวต่อไปครับผมนี่ พวกที่เสร็จสมบูรณ์นั่นก็มาสลัดเอาน้ำมันออกครับผม มา ที่ว่าว่า ของแท้ นี่ ชิมก่อนเลย ชิมก่อน ชิมกันก่อน ว่าจะกรอบตามที่พูดหรือเปล่ากินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็แซ่บครับผม มาเอาพอดีเลยเจ๊ฝนถ่ายคลิปให้พี่หน่อย พี่จะจะกรอบไหม นี่พี่น้อง มาใกล้ๆเลย อืม ฟังเสียงเอาพี่น้อง กรอบประกอบฟังเสียงเอา อืม แค็ปหมูทำเองขายเองครับผมแซ่บๆ